ชีวิตมันยากลำบาก
วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า ทำไมความรักมันจะมีปัญหามากมายกับ คนเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคดีความศึกแย่งชิง กัน รักแบบ ความทุกข์ทรมานรักแบบแค้นรักแบบรันทดรักแบบถูกหลอก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเพราะอะไรปัญหาเหล่านี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ ก็ว่าทุกๆปัญหาของคนเราอย่างเช่นความรักไม่ใช่ นิสัยไม่ใช่พฤติกรรม และไม่ใช่สันดานและไม่ใช่ความรู้ ที่จะบ่งบอกว่าเราเป็นคนดี คนเลวคนชั่วในคนนี้กับคนนี้บางทีเราเป็นคนเลวเป็นคนเลว คนชั่วแต่เป็นคนดีคนหนึ่งก็ได้ เพราะมิติวันนี้ตัวที่จะทำให้คนเราเปลี่ยนไปเนี่ย คนดีกลายเป็นคนเลวก็คือมิติคนเลวกลายเป็นคนดีก็คือมิติตามที่เราได้ ทราบข่าวดราม่ากันมาเนี่ยเป็นเพราะอะไร วันนี้เรามีเครื่องมือปลดล็อกของปัญหาของความรักเนี่ยสำคัญมาก มิติเนี่ยมันมีอยู่9มิติด้วยกันเพราะคนเราในชาติหนึ่งๆมันมีสิทธิ์จะเจอคู่เจอแฟนเจอคู่กิ๊กคู่ชู้ถึง84คน ว่าอยู่มิติไหนที่เราจะต้องไปเจอและเราจะรู้ได้ยังไง วันนี้เรามีเครื่องมือแล้วครับป้องกันไม่ให้เกิด โศกนาฏกรรมหรือวิบากกรรม เกี่ยวเกิดจากความรักเนี่ย ต้องไปค้นหาที่ YouLove 108 ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องมือเราทำขึ้นจากประสบการณ์มาเกือบถึง25 ปีเราสร้างเพื่อแก้ปลดล็อกปัญหาเรื่องความรักต่างๆนานาเห็นไหม การที่เกิดความรักเนี่ยพอเจอ spark ปั๊บเนี่ยถ้าเจอมิติที่ไม่ดีมันจะนำไปสู่ปัญหามากมายเห็นไหมทำร้ายกันเอง มีคดีต่อกันมีกี้บันดีถึงก็ต้องทำร้ายฆ่ากันไปเลยอันที่สองก็คือถ้าเมื่อแต่งงานแล้วจะไปทำร้ายลูก สองทำระบบการเรียนอาชีพการงานและสังคมบ้านที่อยู่ หรือประเทศนี้คือปัญหาของโลกที่เราชอบมองข้าม วันนี้ ไม่ใช่นิสัยไม่ใช่พฤติกรรมไม่ใช่ความรู้ไม่ใช่ความเป็นฮีโร่ไม่ใช่ความดี ตัวที่จะทำให้คุณเปลี่ยน เลวเป็นดีดีเป็นชั่วได้ก็คือมิติวันนี้ครับเครื่องมือ ทำให้คุณปลดล็อกปัญหาและป้องกัน ปัญหาเรื่องความรักได้ ไปค้นหาที่เว็บไซต์ YouLove 108 สวัสดีครับ
ก้าวข้ามปัญหา ไป ได้